ในที่สุดข้าว สิบ ปี ปิดตำนานแล้วครับตั้งแต่สมัยรัฐบาลของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับวันนี้องค์การคลังสินค้าประกาศผู้ชนะการประมูลข้าวค้างสต็อก สิบ ปี ที่ผมก็มีโอกาสได้ชิมไปเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับวันนี้ได้โพสต์ยืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับแสดงความยินดีหลังองค์การคลังสินค้าได้ผู้ชนะข้าวค้างสต็อก สิบ ปีที่ยืดเยื้อมานานกว่า หนึ่ง เดือนในโครงการรับจำนำข้าวสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะนี่คุณภูมิธรรมก็โพสต์เองเลยนะครับโดยวันนี้ครับทางอคสหรือว่าองค์การคลังสินค้าได้ประกาศรายชื่อผลสรุปเป็นแบบนี้คุณผู้ชมฮะหนึ่ง ข้าวในคลังบริษัทพูนผลเทรดดิ้งจำกัดหลังที่สี่ ที่มีข้าวอยู่ สามพันสามร้อยห้าสิบหก ตันเนี่ยผู้ชนะการประมูลคือบริษัทสหทัน ให้ราคาเพิ่มจาก สิบหก ขอไปฮะ สิบแปดบาทหกสิบเก้า สตางค์เป็น สิบแปดบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ทำให้ได้มูลค่ารวมแล้วประมาณ หกสิบสองล้านแปดแสนบาททีนี้คุณผู้ชมบริษัทสหทันเนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่าคนที่เป็นกรรมการบริษัทเนี่ยฮะคือคุณปัทวีวงศ์พิทักษ์โรจน์นามสกุลคุ้นๆไหม วงศ์พิทักษ์โรจน์เนี่ยนามสกุลเดียวกันกับคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเป็นญาติพี่น้องกันเฉยๆก็เป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่านามสกุลมันคุ้นๆเท่านั้นเอง ส่วนข้าวอีกคลังหนึ่ง คือคลังกิติชัยหลังสองมีข้าว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ตันนะฮะผู้ชนะการประมูลคือบริษัททรัพย์แสงทองไรซ์ให้ราคาเพิ่มจากเดิมคือ สิบห้าบาทหกสิบสอง สตางค์เป็น สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมก้อนนี้ได้มาอีกประมาณ สองร้อยเก้า ล้านบาทรวมแล้วคุณผู้ชมครับอ้าวสรุปสั้นๆตรงนี้มูลค่าที่ได้จากการขายข้าว สิบ ปีได้เงินเข้ารัฐ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทโดยประมาณนะฮะก็คุณภูมิธรรมสรุปในช่วงท้ายก็ถือเป็นการปิดตำนานจำนำข้าวด้วยความจริงที่พิสูจน์จนสิ้นข้อสงสัยมิได้ใช้จินตนาการที่ตั้งอยู่บนอคติจนให้รัฐเสียประโยชน์อย่างมหาศาลนี่เป็นข้อความจากคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ